เฮ้เฮ้ morning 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 นี่ฟอกไทยนะครับ วันนี้เรามาคุยปัญหาเรื่องนมนิดนึง เนาะไม่ได้ไปถ่ายของอะไรทั้งสิ้น เนี่ย นี่นมโรงเรียนนะครับ เป็นนมโรงเรียน เนาะ ซึ่ง ใครทำเนี่ย ไม่รู้นะ แต่ก็เอาเถอะ ตอนนี้ชาวบ้านเขายังระแวงเรื่อง นมโรงเรียนไร้คุณภาพอยู่บางคนนะ เพราะบางคนก็ไม่ระแวงบางคนก็ระแวง เนี่ยเอามาให้ลิงกินเยอะเลยไอ้ช่อง โรงเรียน เมื่อเปิด YouTube นี้แล้วก็ มานั่งคิดอย่างนี้อย่างหนึ่งว่าถ้า จะสร้างยังไงให้ชาวบ้านเขา เชื่อใจในเรื่องนมโรงเรียนได้ไหม เพราะว่าตั้งแต่มีข่าวเรื่องนมโรงเรียนโดน พวก ไอ้ผอ.บางคนงาบๆนะ แค่ว่าบางคนนะฮะไม่ได้เหมารวมนะ แล้วก็ ไม่รู้แต่มีปัญหาตั้งแต่นั้นมานมโรงเรียนรู้สึกว่าจะได้ ไปให้พวกสัตว์ทั้งหลายเยอะไม่ว่าจะเป็นลิงที่ศาลเจ้าบางประการลิงที่ต่างๆ สัตว์ตรงไหนที่มันกินนมได้มันเขาให้กันหมดอะ ซึ่ง ปัญหานมโรงเรียนตอนนี้ก็ยังมีปัญหาคาราคาซังอยู่นะ ฝาก รัฐบาลชุด ใครก็ได้ นะฮะที่ดูจาก YouTube เนี่ย นะของผมเนี่ยนะ ปัญหาโรงเรียนมันปัญหาเหมือนโลกแตกเว้ย ต้องสร้างความมั่นใจในเรื่องนมคุณภาพนมแล้วมั้งเนี่ย ผมก็โตมาในเฉพาะนมโรงเรียนเหมือนกันไม่ใช่ไม่โตนะ แต่เสียดายอย่างหนึ่ง ชาวบ้านเขาระแวงนะ ก็ ถ้าเป็นไม่ได้ฝากรัฐบาลช่วยดูนะฮะ ปัญหานมโรงเรียนเนี่ย พูดถึงนม ไหนๆพูดถึงนมเรื่องนมโรงเรียนนะ ขอพูดถึง พวก เกษตรโคนมก่อน ผมว่าเขามาบนกันขอให้ได้ราคาขายดี ตอนเนี้ยเมื่อผมลองถาม ชาวบ้านนะครับพวกเกษตรโคนม ในเขตจังหวัดลพบุรี แถว ท่าแคมั่ง แถว บ้านหมี่มั่งพวกสำโรงมั่งอะไรอย่างนี้แล้วก็ เกี่ยวว่าพวกการเกษตรอื่นด้วยนะ ผมลองคุยเขาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าตอนเนี้ย ที่เขาอยากได้คือ ไอ้ค่าต้นทุนพวก ยาสารเคมีต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารเสริมของสัตว์หรือ พวกปุ๋ยเคมีต่างๆอะไรเงี้ยอยากให้ลดลงบ้าง เพราะว่า มันแพงจัด บางร้านถึงขนาดว่า ขึ้นราคาแบบ โหดมากเขาพูดมาอย่างนี้นะ แล้วก็เท่าที่ผมไปลองเช็คดูนะ แล้วลองที่เขาพูดกันมาเนี่ย รายได้ตกปีหนึ่งเนี่ยที่จะขายได้รายได้เนี่ย ก็จะเหลือตังค์อยู่ประมาณ50 บาทถึง150เนี่ยคือกำไรเขาก็จะไม่ได้อยู่แค่เนี้ย ปีหนึ่งนะเนี่ย หลังจากหักค่าอาหารเสริมให้สัตว์หักค่าพวก ปุ๋ยสารเคมีต่างๆอะไรเงี้ย ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ไม่รู้ดิ รู้จัก YouTube นี้แล้วก็ สะท้อน เรื่องเกษตรกรรมเกษตรกรทั้งหลายด้วย ผมไม่รู้ว่ารัฐบาลเขาจะช่วยได้เปล่าแต่ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผม ถ่าย YouTube เนี่ย ก็ถ่ายเพื่อบ่นเนี่ย บ่นแทนประชาชน ชาวเกษตรกรเกษตรกรรมเนี่ย เขาบ่นมา ผมก็ ไม่รู้ว่าเนาะรัฐบาลจะว่าไหม ก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ไม่ได้ว่าใครทั้งสิ้น แต่ ทำงานอยู่สามข้อประการเขาก็บ่นมาเงี้ยก็ เรื่องเอา บันทึกไว้เป็นประโยคคือว่า ชาวบ้านก็เดือดร้อน <laughs> เรื่องนมเรื่องเกษตรกรรมเรื่องเกษตรกร เฮ้ย ไม่ใช่เดือดร้อนแค่เกษตรเนาะมันก็เดือดร้อนทุกที่แหละ แต่ก็เอาเถอะ เช้านี้บ่นหนึ่งครั้งนี่ก็มานั่งบ่นอยู่2 โมงแล้ว เรากลับบ้านไปนอนแล้วเนี่ย เพราะงั้น หยุดภาวะเรื่องบ่นแค่เนี้ย ก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าใครดู YouTube ก็ ถ้าใครเป็นลูกหลานของพวก ท่านรัฐมนตรีทั้งหลาย ก็ฝากไปบ่นด้วยแล้วกันว่า พวกเกษตรกรรมเกษตรกร เกือบทั่วประเทศนะ จะตายกันแล้วพี่ เพราะว่าต้นทุนสูงมากๆ แต่พอเอาไปขายได้ ราคา อยากจะร้องไห้ เพราะฉะนั้น เขาอุตส่าห์บนกับพ่อประการไปแล้ว แล้วบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายที่ ผมก็ว่าอยากให้พี่ช่วยๆกันหน่อยนะ จับไอ้พวกโกงๆให้เกษตรกรรมเกษตรกรเขาได้ดีใจมั่ง สงสารเขา นะครับ ฝากด้วย จากฟ็อกไทยนะครับสวัสดีครับ